เบิ่งเอาใส่แจ็คเขาใส่เลย มาเข้ามา
เข้มผีเลย อ๋อ
โอ้ยโอ้ยลงลงลง
นั่งลงนั่งลง
โอ้
นั่งลงเออนั่ง
ไอตัวเล็กๆคนที่สองไหวไหม
ไม่ไหว เฮ้ยตีนก็เถอะ
แบ่งกันขึ้น
ไอ้ลูกนะ
เดี๋ยวเอื้อ บ่ขึ้น
เอาซูซี่ออกก่อนป่ะลูก
ไหวบ่ครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ขึ้นบ่
น้องปาล์มแม่ว่าปลดซูซี่ออกแล้วก็จ้องขึ้นง่ายกว่ามันนักซูซี่น่ะ
หวานไหมพี่หวานเลยนะหวานเลย
ไม่อายนะ
แกงแกงเรือวันนี้เออ ระวังระวัง
ระวัง
ปลาที่ตอนทำเด้อ
นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง
เป็นกำลังดี
เข็มกำลังดี
ขึ้นมาลูก
แบบว่า
มุดจุดแขนเอาคุณลูกออกครับ
น้ำจืดว่างมาแม่ พวกนางไม่ใช่กับชีวิตยอด
กินแล้วขอห้าแล้วก็ยื่นขึ้นนี่แหละ
แล้ว
อ๋อขึ้นมาจะพ่อถามลูกนะ
ล้างหน้าลูกเข้ามาไหน แก้สูตรแม่แล้วเข้ามาไหน
โอ้ย
เอาจับ
ล้างหน้า
เอาเลยก็บัง เอาเลยเดี๋ยว